นะครับท่านผู้ชม อืม อืม อร่อยครับ หอม อันนี้เป็น พิซซ่าเตา ฟืนครับ อืม
มีความออก
อืม อืมครับ อืมเตาเลยครับกำลังย่างนะครับท่านผู้ชม อืม อืม สุโคยสุโคย อือ อืม คำใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม อร่อยมาก อีกชิ้นหนึ่งนะท่านผู้ชม อืม อยู่อย่างนี้เลยท่านผู้ชม หวานแล้วใช่ไหม อืม อืม ติดปากนิดนึงครับ ใช้ช้อนไม่อร่อยท่านผู้ชม ใช้มือเลย อืม หอมพริกหยวก มะเขือเทศซอส โอ้ยติ๊กกี้ชวนชิม พามา พิซซ่า นานๆกินทีท่านผู้ชม ราคามันแพง อืม หอมครับ ดูครับซอสยั่วๆ อืม ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ